สรุปเนื้อเรื่องป้าแป้งในโองการปฐมภูมิเริ่มในหนึ่ง สอง สามเริ่มเรื่องมาผู้คุกกี้บุกเข้ามาหาป้าแป้งเพื่อจะเอาสมบัติในรังไหมแต่โดนแม่ของแฮแทเมคาขวางไว้อยู่แต่ก่อนที่แม่ของแฮแทจะออกไปขวางนางพูดกับลูกว่าข้าจะออกไปโน้มน้าวพวกคุกกี้เพราะว่าพวกมันอ่อนแอแถมใจดีอันนี้นางเคยฟังจากปากป้าแป้งส่วนเจ้าก็ช่วยดูแลป้าแป้งมิติกฟาวด้วยไม่นะแม่ แล้วก็ตูมเรียบร้อยแม่ของแฮแทโดนพวกคุกกี้จัดการและพวกคุกกี้ก็ดีใจใหญ่ว่าตัวเองจะได้รวยเละเทะได้สมบัติที่อยู่ในรังไหมแต่พวกนั้นไม่รู้ว่าทุกการกระทำถูกป้าแป้งมิสติกฟาวรู้หมดแล้วและภาพก็ตัดมาตอนที่ป้าแป้งตื่นจากการบำเพ็ญตนและป้าแป้งก็สงสัยว่าทั้งที่ตัวเองโดนความว่างเปล่าแทรกซึมไปแล้วแต่ทำไมตัวเองยังไม่หายไปแล้วป้าแป้งก็บ่นกับตัวเองว่าข้าคิดตื้นเกินไปจริงๆข้าไม่น่าทำให้พวกคุกกี้สมหวังตั้งแต่แรกเลยข้าไม่น่าพยายามปกป้องพวกมันตั้งแต่แรกเลยและในเมื่อข้าไม่สามารถทำลายตัวเองได้แล้วข้าก็จะขอทำให้พวกกี้ทั้งหลายที่โดนความกิเลสกัดกินกลับสู่ความว่างเปล่าสีขาวโพลนซะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็เติมเกมคุกกี้รันราคาถูกกับ CookieLand Shop